กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่าครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมเถ้าแก่น้อยตอนเบเกอรี่ช็อป เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลากดเข้าเกมมาเลยครับ
Hello, เถ้าแก่น้อย fans. Welcome to Fantasy Bakery Shop. Click on the Create New Shop to open your new shop, or click on the Load Shop to select your previous shop.
เอาละครับมาเลือกภาษาเลย เกมนี้มี2ภาษาครับคือไทยอังกฤษผมจะเลือกเป็นไทยนะครับ
ไทย ตั้งชื่อร้าน เลือกโลโก้ประจำร้าน และเลือกสีได้เลยนะครับ
เอาละครับมาตั้งชื่อร้านกันเลยครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็นชื่อเถ้าแก่น้อยเหมือนเดิม ส่วนขั้นตอนต่อไปนี้เราก็มาเลือกโลโก้เลยครับ ส่วนผมจะเลือกเป็นโลโก้นี้ครับ มันก็มีสีให้เลือกประมาณ5สีเหมือนเดิม ผมเลือกเป็นสีม่วงครับ แล้วกดโอเคกันเลย
ก่อนอื่นไปที่ธนาคารเพื่อฝากเงินกันก่อนครับ กดเข้าไปในธนาคารเพื่อฝากเงินครับ
ส่วนขั้นตอนต่อไปนี้เราก็ทำตามเขาเหมือนเดิมเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ธนาคารแกะน้อยยินดีต้อนรับน้องๆ เถ้าแก่น้อยคนเก่งค่ะ น้องๆ จะต้องมีเงินในกระเป๋ามากกว่า 200 บาท จึงจะสามารถฝากได้นะคะ และจะต้องมีเงินในกระเป๋าเหลืออยู่อย่างน้อย 200 บาท จึงจะกลับไปเปิดกิจการต่อได้ กรุณาพิมพ์จำนวนเงินที่ต้องการฝากลงในช่องฝากเงินได้เลยค่ะ
เอาละครับส่วนขั้นตอนนี้ก็ใส่เงินตามไปเลยเขาเลยนะครับ คือ 1,300
กดที่ปุ่มอัปเกรดร้านเพื่ออัปเกรดสินค้าที่ขายในร้านได้เลยครับ เลือกอัปเกรดร้านค้าและสินค้าภายในร้านได้ครับ กดที่ปุ่มอัปเกรดภายนอกร้านเพื่อตกแต่งร้านค้าได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านเบเกอรี่ น้องๆ จะต้องพยายามบริหารร้านให้มีกำไร กดเข้าไปในร้านเพื่อเริ่มต้นกิจการกันเลยครับ เมื่อมีลูกค้าเข้ามาในร้านสั่งอาหาร น้องจะต้องกล่าวทักทายลูกค้า โดยคลิกเลือกประโยคที่จะทักทายครับ สามารถ
Hello.
ลูกค้าจะบอกรายการอาหารที่ต้องการมา กดโอเค เมื่อจำรายการที่ลูกค้าสั่งได้ น้องจะต้องหยิบสินค้าใส่ถาดให้ถูกต้องและครบถ้วนครับ กดที่ลูกค้าเพื่อตรวจสอบรายการอีกครั้งได้ครับ น้องๆ สามารถตรวจเช็คได้ว่าหยิบของถูกต้องและครบหรือยัง โดยกดปุ่มโอเคที่เครื่องคิดเงินครับ เมื่อหยิบสินค้าได้ถูกต้อง น้องๆ จะต้องคิดราคาสินค้าทั้งหมดที่ลูกค้าซื้อออกมาให้ถูกต้องนะครับ เมื่อคิดราคาถูกต้อง ลูกค้าจะจ่ายเงินค่าสินค้า แล้วน้องๆ จะต้องทอนเงินให้ลูกค้าให้ถูกต้องครับ เอาละครับ เมื่อเข้าใจกติกาแล้ว ก็เริ่มเปิดร้านกันเลยพวกเรา
เอาละครับเมื่อเกมต่อเราเสร็จเราเกมก็จะให้เราเป็นคนทำเองเลยนะครับ
สวัสดีครับ
เลือกการทักทายเราก็ทำตามของ
ยินดีต้อนรับครับ
ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งตามได้เลยนะครับ
ของที่สั่งได้ครบนะครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
นี่ก็เล่นกันง่ายๆครับ เราก็จะคำทักทายแล้วก็ทำของตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งแค่
Hello, what would you like?
นั้นนะครับ แล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆเพื่อขยายกิจการนะครับ
ของที่สั่งได้ครบนะครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ ของที่สั่งได้ครบนะครับ ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเชิญร้านเราอีกนะครับ
เอาละครับต่อไปนะพี่ๆน้องจะเลือกขายของแล้วก็กดทางมุมขวาล่างเลยนะครับแล้วก็ออกมาหน้าหลังนี้
สไลด์ไปขวาหรือซ้ายเพื่อสลับหน้าไปยังธนาคารและกลับมาที่ร้านครับ
เอาละครับต่อไปนี้ผมจะพาพี่ๆน้องเข้าไปเลือกเสื้อผ้านะครับ
เลือกเสื้อผ้าที่น้องๆต้องการซื้อได้เลยครับ
นี่ก็เป็นเสื้อผ้าทั้งหมดครับ ก็มีมากมายให้เลือกครับ หมวกก็เหมือนกันครับก็มีมากมายให้เลือกเหมือนกันเหมือนเสื้อผ้า เอาละครับเมื่อเราเลือกเสื้อผ้ากันเสร็จแล้วผมก็จะพาพี่ๆน้องๆเข้าไปชมการซื้อของในร้านกันนะครับเพื่อขายของ เพื่อขยายกิจการเข้าไปที่ธนาคารครับ
สวัสดีค่ะ ธนาคารแกะน้อย ยินดีต้อนรับเถ้าแก่น้อยคนเก่งค่ะ
เอาละครับถ้าซื้อของภายในร้านก็กดที่อัปเกรดของภายในร้านนะครับ
ของตกแต่งภายใน
นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่ขายภายในร้านนะครับของต่างๆอาหารต่างๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดภายนอกร้านนะครับเพื่อตกแต่งร้านให้สวยงาม
ของตกแต่งภายนอก
ก็มีของตกแต่งมากมายทั้งหลังคาทั้งโต๊ะ ทั้งกระถางดอกไม้อะไร ของตกแต่งก็มากมายพอสมควรครับไม่มาก ส่วนของตกแต่งก็มีตามเท่าที่เห็นนะครับ มีไม่มาก ส่วนระบบ gameplay ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับขอบคุณครับ
ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง KAOKUB ด้วยนะครับขอบคุณครับ